สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะซองสุ่มกันนะคะ เป็นซองสุ่มรวมนะคะ มีอะไรบ้างที่รวมไปดูกันจ้าหนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นแทททูสติกเกอร์โดราเอมอนแบบใหม่นะคะทุกคนสองก็จะเป็นแคมปัสการ์ดพลังดาบพิฆาตอสูร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ ตัดเลย ตัดเสร็จแล้วหน้าตาซองมันก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเทออกมากัน นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะ อันนี้ก่อนเลย ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะทุกคน หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ด้านหลังก็ประมาณนี้ มาแกะดูกันว่าเราจะได้การ์ดอะไร หนึ่งสองสามเรามาลุ้นกันค่ะ ว้าว ทุกคนเราได้ตัวนี้นะคะ ทุกคนเบอร์ห้าสิบสองดูดิ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยจ้า ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาแกะซองสุ่มอันนี้กัน ด้านหลังประมาณนี้จ้า มาแกะกันเลย มาแกะกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบใหม่นะ แกะแกะดึงออกมาเลยนะทุกคน เขาจะเปิดให้ทุกคนดูแล้วนะ นี่ หน้าตาจะประมาณนี้เลยทุกคน โคตรน่ารักโคตรสวยด้วยอ่ะ นี่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย